สวัสดีค่ะ อาจารย์บุษราสิริธนะ จากภาควิชาธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สื่อการสอนเรื่อง มรสุมหนึ่ง จากกลไกการถ่ายเทพลังงาน ส่งผลให้อากาศเกิดการเคลื่อนที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนที่เรียกว่ามรสุม ในประเทศไทยได้รับอิทธิพลใน2ฤดูกาลคือ มรสุมฤดูร้อน หรือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และมรสุมฤดูหนาว หรือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นจากมรสุมทั้งสอง แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด เรามาทำความเข้าใจจากสื่อการสอนนี้กันเลยนะคะ
กลไกการถ่ายเทพลังงานในรูปแบบการไหลเวียนอากาศของโลกที่เห็นเด่นชัดที่สุดอย่างหนึ่งคือ มรสุม ซึ่งมีรากศัพท์มาจากคำว่า เมาซิม ในภาษาอาหรับิก แปลว่าฤดูกาล และโดยนิยามทางอุตุนิยมวิทยาแล้ว มรสุมหมายถึงลมขนาดใหญ่ระดับผิวโลกที่พัดตามฤดูกาลหรือลมประจำฤดู ซึ่งเป็นลมที่มีทิศทางที่แน่นอนและสม่ำเสมอ มรสุมมีหลักการเกิดคล้ายลมบกและลมทะเล คือ เกิดจากการถ่ายเทพลังงานความร้อนของอากาศระหว่างพื้นทวีปและพื้นมหาสมุทร ซึ่งมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันในแต่ละฤดูกาล โดยที่มรสุมจะมีระบบลมที่มีขนาดใหญ่กว่าลมบกลมทะเลมาก โดยในช่วงฤดูหนาว มรสุมจะพัดจากบริเวณความกดอากาศสูงจากพื้นทวีปออกไปสู่ท้องทะเล และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งมีความกดอากาศต่ำกว่าเป็นหลัก มีลักษณะคล้ายลมบก ส่งผลทำให้อากาศระดับบนซึ่งอยู่เหนือพื้นทวีปนั้น เกิดการจมตัวลงมาแทนที่อากาศด้านล่าง ทำให้เกิดสภาพอากาศแห้ง และท้องฟ้าโปร่งขึ้น ในทางกลับกันในช่วงฤดูร้อนมรสุมจะพัดออกจากบริเวณความกดอากาศสูงซึ่งอยู่ในทะเลเข้าสู่พื้นทวีปซึ่งมีหลักการคล้ายลมทะเล สภาพอากาศที่เกิดขึ้นจะพบเมฆขนาดใหญ่และพายุฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นทวีปเนื่องจากอากาศที่เคลื่อนที่มาจากทะเลจะมีอากาศชื้นด้วยเหตุนี้เองพื้นที่ซึ่งได้รับอิทธิพลของมรสุมจากทะเลในช่วงฤดูร้อนจะมีฝนตกชุกมากกว่าปกติโดยเฉพาะพื้นที่ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าของภูเขาและบริเวณชายฝั่งทะเลด้านรับลมซึ่งเป็นแนวปะทะของลม การก่อตัวของมรสุมเอเชียมีความซับซ้อนอยู่มากพอสมควรโดยได้รับอิทธิพลจากการเคลื่อนตัวของแนว ITCZ หรือร่องความกดอากาศต่ำนอกจากนี้แล้วเทือกเขาหิมาลัยจะเป็นตัวสกัดกั้นการเคลื่อนที่ของลมระดับล่างที่สำคัญที่สุดในแถบนี้ทำให้การไหลเวียนของอากาศเหนือผิวโลกเกิดการเปลี่ยนทิศทางของลมไปหลังจากการปะทะกับภูเขาซึ่งจะมีผลเป็นอย่างมากต่อการกำหนดสภาพอากาศของพื้นที่ในเขตเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยอยู่ภายใต้อิทธิพลของมรสุมสองชนิดคือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งการเรียกนี้จะเรียกตามทิศทางของการพัดของลมเข้าสู่ประเทศไทยโดยพิจารณาจากที่ตั้งของประเทศไทยกับแนวการเคลื่อนที่ของลม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือมรสุมฤดูหนาวเริ่มต้นประมาณกลางเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์โดยปกติในช่วงนี้ความแตกต่างของอุณหภูมิอากาศบนพื้นทวีปในเขตละติจูดสูงและเขตละติจูดต่ำจะมีอยู่สูงมากโดยอุณหภูมิบริเวณเขตละติจูดสูงอุณหภูมิจะลดต่ำลงมากทำให้พื้นที่ในแถบตอนเหนือและตอนกลางของทวีปเอเชียเกิดเป็นบริเวณความกดอากาศสูงเหนือที่ราบสูงไซบีเรียเรียกว่าบริเวณความกดอากาศสูงไซบีเรีย การจมตัวลงของอากาศระดับบนจะทำให้อากาศระดับล่างเกิดการไหลเวียนออกจากศูนย์กลางในทิศตามเข็มนาฬิกาในลักษณะของลมแอนติไซโคลนขนาดใหญ่ก่อนที่จะเคลื่อนตัวออกไปสู่ทะเลที่มีอากาศอุ่นกว่าโดยบางส่วนจะเคลื่อนออกไปสู่อ่าวเบงกอลและทะเลจีนใต้ทางด้านทิศใต้ของทวีป ผลที่ตามมาคือการเกิดมรสุมฤดูหนาว ซึ่งจะนำเอาอากาศเย็นและแห้งจากเขตที่ราบสูงไซบีเรียกระจายออกไปทั่วทวีปเอเชียทั่วพื้นทวีป ทางตอนใต้ของเทือกเขาหิมาลัย ความแรงของลมจะลดลงมาก เนื่องจากมีเทือกเขากั้นกระแสลมบางส่วนไว้ อย่างไรก็ตาม ยังมีลมระดับพื้นผิวพัดจากเขตพื้นทวีปออกสู่ทะเล ผ่านทางชายฝั่งด้านเอเชียใต้อยู่อย่างสม่ำเสมอ สำหรับช่วงนี้ ร่องมรสุมจะยังคงอยู่บริเวณเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก ส่วนที่อยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรลงไป ซึ่งมรสุมฤดูหนาวที่พัดออกมาสู่ทะเลนี้ สุดท้ายแล้วก็มักจะเคลื่อนที่เข้าไปสู่เขตความกดอากาศต่ำที่เกิดอยู่ตามแนวของเส้น ITCZ ต่อไป ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือมรสุมฤดูร้อนจะพัดปกคลุมประเทศไทยระหว่างกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคม ความแตกต่างของอุณหภูมิอากาศเหนือผิวโลกบนพื้นทวีปจะลดลงไปมาก เพราะพื้นทวีปในบริเวณละติจูดสูงมีอุณหภูมิอุ่นขึ้นทำให้บริเวณความกดอากาศสูงไซบีเรียอ่อนกำลังลงไป ในช่วงนี้ความกดอากาศต่ำที่เกิดในแถบศูนย์สูตรซึ่งตั้งอยู่ตามแนวของร่องมรสุมจะเคลื่อนที่ขึ้นไปทางเหนือเข้าสู่เขตพื้นทวีปอย่างรวดเร็วทำให้เกิดเป็นบริเวณความกดอากาศต่ำทางตอนเหนือของประเทศอินเดียเรียกว่าเป็นบริเวณความกดอากาศต่ำของร่องมรสุม ส่งผลให้เกิดการไหลของอากาศอุ่นและชื้นจากมหาสมุทรในบริเวณใกล้เคียงเข้ามาแทนที่ โดยเฉพาะจากมหาสมุทรอินเดียและทะเลอาระเบีย หรือเรียกว่าเป็นมรสุมฤดูร้อนที่พัดแบบทวนเข็มนาฬิกาแบบลมไซโคลนโดยลมจะเคลื่อนที่เข้าหาศูนย์กลางของเขตความกดอากาศต่ำ ซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในทวีป เหนือเขตที่ราบตอนเหนือของประเทศอินเดีย ใกล้เทือกเขาหิมาลัย ทำให้อากาศเย็น และความกดอากาศสูงของช่วงฤดูหนาวบนพื้นทวีป จะถูกแทนที่ด้วยอากาศอุ่น และความกดอากาศต่ำที่มาพร้อมกับมรสุมฤดูร้อน ความชุ่มชื้นที่ลมพามา จะทำให้เกิดฝนตกชุกขึ้นในพื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปเอเชีย โดยเฉพาะเขตเอเชียใต้ ในปัจจุบันมรสุมฤดูร้อนมักทำให้บางส่วนของประเทศอินเดียและประเทศบังคลาเทศประสบกับปัญหาฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในตลอด 4 เดือนของช่วงฤดูฝนของประเทศเหล่านี้ ส่งผลให้เกิดเป็นน้ำท่วมใหญ่ติดตามมาเป็นประจำแทบทุกปี โดยเฉพาะในประเทศบังคลาเทศ ซึ่งมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ลุ่มต่ำกว่าระดับน้ำทะเล สำหรับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นประเทศไทย จะได้รับอิทธิพลของมรสุมฤดูร้อน หรือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งนำเอาฝนและความชื้นเข้าสู่ประเทศ โดยเริ่มจากภาคใต้ฝั่งตะวันตก และเป็นตัวการสำคัญเกี่ยวกับลักษณะอากาศในช่วงฤดูฝนของประเทศไทย ส่วนอิทธิพลของมรสุมฤดูหนาวหรือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนั้นนำเอาอากาศแห้งเย็นสู่ประเทศไทยตอนบนและเป็นตัวการสำคัญต่อลักษณะอากาศในฤดูหนาวของประเทศมรสุมนี้เมื่อพัดผ่านอ่าวไทยจะมีความชื้นเพิ่มอาจนำฝนเข้าสู่ภาคใต้โดยเฉพาะชายฝั่งตะวันออกได้หากมีกำลังแรงทำให้เกิดคลื่นสูงในทะเลอ่าวไทยได้ด้วยเช่นกัน
จากสื่อการสอนนี้นักเรียนคงเข้าใจแล้วนะคะว่าการเคลื่อนที่ของลมซึ่งแตกต่างกันในแต่ละฤดูกาลที่เราเรียกว่ามรสุมเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีความเหมือนหรือแตกต่างจากลมบกลมทะเลอย่างไรบ้าง นักเรียนคิดว่าลักษณะอากาศที่เกิดจากมรสุมส่งผลกระทบในพื้นที่อื่นๆของโลกหรือไม่คะ